นึกภาพโลกที่ AI สามารถพลิกโฉมการทำงานของคุณให้ล้ำหน้าไปอีกขั้น ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลจนถึงการวิเคราะห์เชิงลึก ในเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่สำรวจต่อไปเถอะเพราะ Google ก็กำลังนำเสนอสิ่งที่อาจเรียกได้ว่า ผู้ช่วยวิจัยอัจฉริยะ ด้วยฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด Gemini Deep Research ที่ไม่ใช่แค่ตอบคำถามธรรมดาแต่ยังเชื่อมโยงข้อมูลจาก Gmail Drive และแชทของคุณเพื่อสร้างบทวิเคราะห์ครบถ้วนแบบอัตโนมัติ อ่านต่อเพื่อค้นหาว่ามันจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราทำงานได้อย่างไร Google กำลังก้าวหน้าในการพัฒนา AI อย่าง Gemini ด้วยการเปิดตัวฟีเจอร์ Gemini Deep Research ที่ออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่มากกว่าการตอบคำถามทั่วไปฟีเจอร์นี้ทำงานเหมือนกับผู้ช่วยวิจัยอัจฉริยะที่รวบรวมวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลได้ทั้งจากเว็บภายนอกและข้อมูลภายในองค์กรของคุณในคราวเดียวไม่ว่าจะเป็นอีเมลใน Gmail เอกสารใน Google Drive หรือการสนทนาใน Google Chat นี่คือการนำ AI เข้าสู่บริบทการทำงานจริงขององค์กร โดยเชื่อมโยงข้อมูลที่กระจัดกระจายจากหลายแพลตฟอร์ม เพื่อสร้างรายงานหรือบทวิเคราะห์ได้ทันทีและอัตโนมัติในเวลาอันสั้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป Gemini Deep Research ไม่ใช่แค่เครื่องมือค้นหาแต่เป็นระบบที่เข้าใจลึกซึ้งถึงการทำงานประจำวันของคุณ เพื่อให้การวิจัยไม่ใช่ภาระหนักอีกต่อไปแต่เป็นกระบวนการที่เรียบง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากคุณเป็นมือใหม่ในโลกของ AI ลองนึกถึงมันเหมือนกับเพื่อนร่วมงานที่ฉลาดที่สามารถอ่านเอกสารทั้งหมด ในที่ทำงานของคุณได้ในพริบตาแล้วสรุปเนื้อหาสำคัญออกมาเป็นรายงานสวยงาม โดยไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาด้วยตัวเอง มาดูวิธีการทำงานของ Gemini Deep Research กันแบบละเอียด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น เมื่อคุณเปิดใช้งานโหมด Deep Research คุณสามารถเลือกได้ว่า ต้องการให้ AI เข้าถึงข้อมูลจากแหล่งใด เช่น จะใช้เฉพาะ Google Search หรือรวม Gmail Drive และ Chat เข้าไปด้วยก็ได้ ซึ่งช่วยให้คุณควบคุมความเป็นส่วนตัวได้ตามต้องการ จากนั้น Gemini จะเริ่มวางแผนการวิเคราะห์แบบเป็นขั้นตอน เริ่มจากการกำหนดเป้าหมายการค้นคว้า จากนั้นค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในองค์กรของคุณอย่างมีระบบ สุดท้าย AI จะสังเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ ให้เป็นรายงานที่สมบูรณ์ และพร้อมใช้ ซึ่งหากคุณต้องการปรับปรุงเพิ่มเติม เช่นเพิ่มข้อมูลใหม่ สรุปให้สั้นลงหรือขยายประเด็นเฉพาะจุด ก็สามารถสั่งได้ทันที และเมื่อพอใจกับผลลัพธ์แล้ว ยังสามารถส่งออกเป็น Google Docs ได้เลยหรือแม้แต่สร้างเป็นพอดแคสต์ที่มี AI พากย์เสียงให้ฟังอย่างน่าสนใจ ฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์สถานการณ์การทำงานได้หลากหลาย เช่นทีมการตลาดอาจใช้ Gemini วิเคราะห์ตลาดสำหรับสินค้าตัวใหม่ โดยให้ AI อ่านเอกสาร brainstorming อีเมล ภายในทีม และแผนงานโครงการเพื่อสรุปภาพรวมตลาดและคู่แข่งได้ ในเวลาไม่กี่นาทีลองนึกถึงช่วงที่คุณต้องรวบรวมข้อมูลจากหลายเอกสาร เพื่อเสนอขายสินค้าใหม่ นี่คือการย่นเวลานั้น ให้เหลือแค่การกดปุ่มเดียว หรือสำหรับผู้บริหาร Gemini สามารถสร้างรายงานเปรียบเทียบคู่แข่งได้ โดยผสมข้อมูลจากเว็บสาธารณะเข้ากับข้อมูลภายในบริษัท เช่น Spreadsheet และแชททีมงาน ซึ่งช่วยให้การตัดสินใจธุรกิจแม่นยำขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่เหนือสิ่งอื่นใดทีมวิจัยผลิตภัณฑ์อาจใช้ Gemini วิเคราะห์ feedback จากลูกค้าในอีเมล หรือข้อความสนทนาเพื่อดึง insight ที่ซ่อนอยู่และสรุป แนวทางปรับปรุงผลิตภัณฑ์อย่างเป็นระบบยิ่งไปกว่านั้น มันย่นเวลาการทำงาน จากหลายวันให้เหลือเพียงไม่กี่นาทีทำให้ทุกทีมทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด ในระยะเริ่มต้น Gemini Deep Research จะเปิดให้ใช้งานเฉพาะบนเดสก์ท็อปก่อนแต่ Google ยืนยันว่า จะขยายไปยังอุปกรณ์มือถือภายในไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ Gemini เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาเพื่อผู้ใช้ทุกคน อ้างอิง Gemini Google https://gemini.google th sou Deep Research hath เตรียมธุรกิจของคุณให้พร้อมก้าวสู่ยุค AI อย่างมั่นใจ และครบถ้วนด้วยการพัฒนา People Process และเทคโนโลยีไปกับ Techsauce มาสำรวจแนวทางและโอกาสในการเปลี่ยนผ่านองค์กรให้เป็น AI First ไปกับเรา Techsauce เพื่อนร่วมทางในการพัฒนา AI Journey ของคุณได้ที่ https://services.techsauce.co/contact-us หรืออีเมล email protected https://techsauce.co/cdn-cj/l/email-protection 9 d f c e 7 f 9 f 8 d 9 f 8 f e f 5 f 8 f e f 8 b 3 f e f 2 แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่อาจมีเสียงวิจารณ์เกิดขึ้น การที่ AI เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวอย่าง Gmail และแชทของคุณทำให้หลายคนกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยข้อมูลคุณคิดว่า Google จัดการเรื่องนี้ได้เพียงพอหรือไม่ หรือนี่เป็นการแลกความสะดวกสบายด้วยการเสี่ยงข้อมูลส่วนตัว บางคนอาจโต้แย้งว่าในยุคดิจิทัลนี้การเข้าถึงข้อมูลภายในช่วยให้ธุรกิจก้าวหน้าแต่คนอื่น อาจเห็นว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวมากเกินไปคุณเห็นด้วยหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์กันได้เลย